าส
ชีวิตได้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์ Harmony Herb Extra นะคะ และพี่ผู้ชงโยธาพิทักษ์ค่ะ คุยกันต่อเลยละกันนะคะ
ครับ ดีครับ
เมื่อสักครู่นี้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่คนก็จะรู้สึกว่า Extra เนี่ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นที่สามารถทานได้เห็นว่าจริงๆ
อืม อืม ครับ
ผู้หญิงก็สามารถทานได้เหรอคะ
ได้ครับเพราะว่าไม่ได้มีโทษอะไรเลยมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยแต่ทานมากไม่ดีมันจะเปลือง
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เพราะว่า
<laughs> คือแค่เปลืองให้แต่จริงๆดีต่อร่างกาย
<laughs> ดีครับแล้วไม่จำเป็นต้องทานทุกวันครับเพราะว่า
ค่ะ
วันหนึ่งเว้น2 วันก็ยังได้หรือจะทานทุกวันได้ยิ่งดีถ้ามีสตังค์แต่ก็ไม่ได้แพงอะไรเพราะฉะนั้นผู้หญิงทานได้เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกไว้ว่าทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเช่นกันผู้หญิงถ้าเลือดไหลเวียนดีขึ้นก็เหมือนผู้ชายครับเลือดมันดีในร่างกายเนี่ยไปตรงไหนก็ดีหมดใช่ไหมครับถ้าเลือดเสียตรงไหนตรงนั้นก็เสียหมดเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ทานได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นถามเป็นความรู้ให้กับชาวบ้านบางคนอาจจะคิดว่าแบบผู้ชายทานแล้วเนี่ยสามารถทำให้ใช้งานได้นะคะเอ๊ะแล้วผู้หญิงไม่มีอวัยวะแบบนั้นทานแล้วแบบร่างกายจะเปลี่ยนไหมจะกลายเป็นผู้ชายหรือเปล่าหรือจะมันจะมีผลอะไรไหมค่ะ
ครับ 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 กำลังจะบอกว่าเมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็จะมีสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนกันว่าอะไรที่เคยมี พออายุมากขึ้นมันจะไม่ค่อยมี
อืม
ความกระชุ่มกระชวยความชุ่มฉ่ำความเบิกบาน
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยที่ขาดหายไปแห้งเหือดมันจะมีขึ้น
อืม
เพราะมันเป็นตัวช่วยที่ดีที่ต้นเหตุเลยเพราะฉะนั้นช่วยได้ไม่มีผลเสียอะไรเลย
ค่ะ นี่ ค่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับว่าร่างกายจะแปลกไปหรือมีฮอร์โมนชายไม่เกี่ยวแต่คือมันจะทำให้ระบบเลือดดีเพราะฉะนั้นระบบอวัยวะต่างๆของคุณผู้หญิงก็ดีเหมือนกัน
ไม่ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นประโยชน์เลือดนี่สำคัญมากๆเลยหลังๆนี่มันจะมีเรื่อง พังผืดเกาะอวัยวะภายใน
อืม
ก็เลือดคุณไปเลี้ยงไม่พอ
ค่ะ
เลี้ยงไม่ทั่ว ช้ากว่าพังผืดพังผืดมันเร็วกว่าไงมันมาเกาะปอดคุณปอดคุณทำงานได้แค่
อ๋อ
30% เฮ้ยแล้วคุณจะหายใจไงอ่ะ
อืม
หมอเคยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นหายใจไว้นะจะไม่ตาย
หายใจลึกๆนะหายใจลึกๆนะบางคนบอกหายใจไม่ออกอ่ะไม่รู้จะทำยังไง
ทุกวันเนี้ยเราหายใจไงครับแค่เหมือนครึ่งเดียวนะ
ค่ะ
ถ้าเล่นกีฬาได้จะรู้ว่าจะหายใจมากขึ้น
มันจะสูบฉีดมันจะหายใจออกมาได้ยาวกว่านี้เต็มปอดกว่านี้
แล้วถ้าไม่เล่นกีฬาเลยเนี่ย พังผืดมาเกาะเร็วขึ้นนะเสร็จเลยนะ
อ๋อ
เสร็จเลยเพราะเลือดมันไปเลี้ยงไม่ทั่วถึง
ค่ะ
สำคัญมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดูแลตัวเองได้ทีนี้วิธีการรับประทานเราควรจะทานตอนไหนยังไงคะ
ครับ ครับ ทานก่อนนอนก็ได้
อืม
ทานเพื่อสุขภาพดีทานก่อนนอนก็ได้หรือตรงประเด็นก็คือทานก่อนมีกิจกรรมก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อืม อื
แล้ว
ม
ก็จะรู้ดีว่า มันดีนะ
ค่ะ ถ้าก่อนมีกิจกรรมทานได้เลยสักครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าสมมุติว่าทานเพื่อดูแลร่างกายก็ทานแล้วก็ก่อนนอนอาจจะเว้นไว้
ครับ ก็ทานไป ก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นการดูแล
ครับไม่จำเป็นต้องทานทุกวันก็ได้หรือจะทานทุกวันก็ยิ่งดี
อืม อืมค่ะ
นะครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มีคนถามเข้ามาอีกว่าเอ๊ะสงสัยบางคนบอกว่าถ้าสมมุติว่าทานกับแอลกอฮอล์ได้ไหมบางคนแบบบางคนทำลายร่างกายเป็นผู้ชายออกไปลุยเต็มที่ปาร์ตี้หนักหน่วง
ได้
แล้วเกิดอยากจะทาน
ไม่มีปัญหาทานได้แต่อาจจะออกผลช้านิดนึงเท่านั้นเองเพราะว่ามีแอลกอฮอล์นอนดึกหรือสูบบุหรี่เงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ยังออกผลนะครับส่งผล
ค่ะ
แต่ช้านิดนึง
ทางที่ดีก็คืออย่าไปทำร้ายร่างกายมากอันนี้ก็เป็นตัวช่วยไปดูแลร่างกาย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ทานได้ทานได้ใครก็ทานได้ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีผลข้างเคียงเลยเพราะว่าเป็นสมุนไพรล้วนๆอย่างที่บอกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เราจะรู้สึกได้หลังจากที่เราทานเข้าไปแล้วล่ะคะพี่ผู้ชมว่าแบบเออมันแหมมันใช้งานได้จริงๆมันดีจริง
อันนึงใจไม่ห่อเหี่ยวจิตใจมันจะเบิกบานต้องการแล้วมันทำได้อะ
ๆค่ะ อืม
แล้วมันเหมือนเกิดใหม่เลยนะมันเหมือนเกิดใหม่เลย
<laughs>
เฮ้ยได้แล้วเว้ยอะไรเงี้ยแล้วไม่เสียฟอร์มด้วย
เออ ค่ะ
มันรู้สึกผลทางใจมันจะมาก่อน
ทางอย่างน้อยเนี่ยผลทางใจมาละ
ใจเนี่ยถ้าใจดีจิตไม่ตกเนี่ยทำอะไรมันก็จะเกิดความมั่นใจถ้าสูญเสียความมั่นใจปั๊บทุกอย่างแย่หมดเลยอันเนี้ยตัวเองจะรู้ตัวดีเลยว่าเฮ้ยมันกลับเหมือนเป็นหนุ่มอีกครั้งนึงเลยนะ
อืม ค่ะ เหมือนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานเข้าไปก็สัมผัสได้รู้สึกได้
ใช่
ค่ะ
คนบางคนคิดว่าตายแล้วฉันแก่แล้วอายุมากแล้วเสื่อมแล้วมีทรงกับสุดแล้ว
อืม
ทำไมอ่ะเอ็กซ์ตร้าทำให้คุณกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ
อ๋อ
ต้องทำหนังสือขอบคุณคนทำแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เรียกว่าช่วยเลยนะคะช่วยชีวิตคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยด้วยพอจะมีคนที่แบบมีปัญหาในเรื่องสุขภาพแบบเนี้ย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ทานเข้าไปแล้วเห็นผลพอจะเล่าแบบยกตัวอย่างเป็นประสบการณ์ให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะพี่
ก็เขามีปัญหาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก็คือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
อืม
ชีวิตเขาแบบจะเกิดมาทำไมอ่ะ
อืม
แล้วมันใช้ประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้อ่ะผู้ชายอ่ะพูดตรงๆมันขาดตรงนี้ไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม
มันเป็นอาหารใจนะมันขาดไม่ได้หรอก แล้วเขาแย่แล้วอ่ะแต่มีตัวนี้มาช่วยขึ้นมาใจเขาเบิกบานโอ้โหเขาแบบมีความสุขเหลือเกินตอบสนองความต้องการความรู้สึกของเขาได้อ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเขาต้องกินตลอดชีวิตเขาบอกงั้น
ค่ะ <laughs> เพราะว่ามันแหมมันได้ทั้งในเรื่องของร่างกายได้ทั้งเรื่องของจิตใจ
เออ รู้ไหมว่ามีผู้ที่ทานเอ็กซ์ตร้าเนี่ยแล้วเป็นผลดีเนี่ย
ค่ะ
อายุ80กว่า เอาสิ
ทานได้
เอาแล้ว work ด้วยแล้วเป็นผลดีแล้วก็สามารถ ทำกิจกรรมอย่างนี้ได้เป็นปกติ
ค่ะ
80กว่าเนี่ยจะซื้อโรงอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเขาบอก80กว่านี่เตะปี๊บไม่ดังแล้วนะคะพี่เขาเรียกว่าเป็นขนมจีนไม่มีน้ำยาแล้วอะไรอย่างงี้
ครับ วันนี้ตีปี๊บแตกแล้วครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ทำให้ไม่น่าเชื่อเพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้ขึ้นมาไม่มีเอ็กซ์ตร้าเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ซื้อโรงอ่ะเตรียมซื้อโรงแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
หมดใจก็ห่อเหี่ยวจิตตกแล้วแต่ทำไมทำให้เขากระชุ่มกระชวยกลับมาเหมือนเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งเขาดีใจมาก
ค่ะ
ให้ถูกหวยกับเป็นอย่างเงี้ยเขาเลือกงี้ดีกว่า
นี่นะเห็นไหมว่าแบบจริงๆแล้วก็มีความสำคัญ
สำคัญครับ
กับสุขภาพร่างกายเนี่ยดูแลตัวเองไว้เนี่ยดีที่สุดนะคะทีนี้พูดนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดจริงๆแล้วเนี่ยก็เคยพอมามีได้ยินอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลคุณผู้ชาย
ครับ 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 ครับ
ผลิตภัณฑ์ของ Extra เนี่ยมีความแตกต่างยังไงถ้าเปรียบเทียบกับทั่วไปตามท้องตลาด
ก็อย่างที่บอกว่า Product อื่นเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นมี chemical อยู่และจะแก้ที่ปลายเหตุก็คือเมื่อจะทำกิจกรรมถึงทานใช่ไหม
ค่ะ
แค่นั้นเองแต่อันเนี้ยคุณทานไปไม่ต้องมีกิจกรรมก็ได้แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงไม่มี chemical แล้วทานไปถ้าใช้เป็นกิจกรรมด้วย อีก2วันข้างหน้า ยังใช้งานได้อยู่เลย
ยังใช้งานได้
โอ้พลังเหมือนมีพลังเสริมพลังแฝงอยู่ข้างในอ่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้อง อีกวัน2วันต้องทานอีกไม่ต้องใช้ได้อีก2วันเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพร่างกายยิ่งดีนะอาจจะได้มากวันกว่านั้นอีก อยู่ที่ร่างกายของเราด้วยไง
ค่ะ ค่ะและที่สำคัญคือสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องไม่เป็นอันตรายมาจากธรรมชาติทั้งหมดต่อไปติดกันไปเรื่อยๆหลายวันก็ไม่เป็นอะไร
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องเพราะว่าอย่างที่บอกว่าส่วนประกอบว่าตังถังเช่าโสมกระชายดำ
ไม่มีสารตกค้างค่ะ
เราทานกันเป็นประจำหรือไม่ไม่หรอกหาทานที่ไหนล่ะ
หายากเหมือนกัน
ก็มีคนหาให้เราแล้วไง
ค่ะ
หาแล้วมารวบรวมอยู่เนี่ยเอ็กซ์ตร้าเนี่ยถึงบอกว่ารวบรวมมาให้แล้วเราน่าจะดีใจนะวันเนี้ยมาแก้ปัญหาได้ถูกจุดเลยนะครับ
นะคะโดนใจตรงใจขนาดนี้นะคะคุณผู้ชายหลายคนก็เริ่มตาโตแล้วฟังมาถึงตอนนี้ค่ะอย่างที่สัญญากันเอาไว้ว่าช่วงท้ายรายการเราจะมีผลิตภัณฑ์มาแจกกันวันนี้
ครับ
Extra ก็จัดให้กับคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะวันนี้จัดไปสักกี่สายดีคะพี่ผู้ชม
เอาสัก10สายก่อนแล้วกัน
10 สายไปเลยค่ะค่ะแจกเป็นกล่องนะคะก็จะเป็นไซส์เล็ก
ครับ เป็น สาย 1เม็ดครับ
1เม็ด
ครับผม
ค่ะเรียกว่าทานเข้าไปเนี่ย1กล่อง1เม็ดเนี่ยรับรองว่ารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับ ข้อควรระวังระวังอย่าติดใจครับ
<laughs> ติดต่อเข้ามาเลยนะระวังจะติดใจเลยตอนนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์ของ Harmony Herb Extra ค่ะที่หมายเลข
ครับ
0868835858 ย้ำนะคะ 35858 ให้ 10 สายแรกนะคะที่โทรติดก่อนนะคะท่านละ
ครับ ครับ
1 กล่องกับกล่องเซ็ตเล็กนะคะขนาด
ครับ
1 เม็ดเนี่ยแหละค่ะนะคะเอาล่ะวันนี้จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่ในเครือบริษัท
ครับ
Joy & Coin Corporation เป็นสินค้าน้องใหม่
ครับ
Extra เนี่ยมี
ครับ
2 ไซส์ด้วยกันใช่ไหมคะพี่ผู้ชม
มีไซส์6เม็ดแพ็คหนึ่ง6ครับกล่องใหญ่แล้วก็ไซส์1เม็ด
6 เม็ดกล่องใหญ่ ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้หรือว่าจะซื้อก็ได้
ครับ ครับผม
ค่ะ
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
ราคา ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อก็ได้แล้วก็ราคาเนี่ยจะมีราคาสำหรับคนทั่วไปถ้าเป็นกล่องใหญ่ 6 เม็ด
ครับ
ราคาทั่วไปก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะราคาสมาชิกอยู่ที่
ครับผม
990 บาทแล้วก็มี PV ให้ด้วยค่ะส่วนกล่องเล็กนะคะที่แจกคุณผู้ชม
อืม
1 เม็ดนะคะก็ราคาทั่วไปอยู่ที่ 250 บาทราคาสมาชิกอยู่ที่
ครับ
199 บาทนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ10
ครับ
สายแรกผู้โชคดีก็แจกให้ฟรีเช่นเดียวกันสุดท้ายค่ะพี่ผู้ชมค่ะฝากอะไรนิดนึงละกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ครับ อืม ครับ
Extra แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ
ก็ คงจะฝากอะไรดีๆที่บอกว่า Extra เนี่ยแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนะครับ Extra คืออะไรที่สุดของความแกร่งแรงทนชนเป้าหมายรู้กันอยู่นะครับเป้าหมายคืออะไร Extra ทำให้กระแสเลือดไหลเวียนดีขึ้น ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำให้คุณไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศแก้ที่ต้นเหตุทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสม่ำเสมอแล้วคุณจะไม่มีปัญหาเหล่านี้อีกแล้วใครจะไม่เรียกคุณว่าพี่หลังพี่หลัง หลังเร็ว <laughs> ครับ
ค่ะ เอาละอันนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เอามาฝากกันนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติค่ะ Harmony Herb Extra นะคะ
ครับผม
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะนักร้องนักแสดงและตัวแทนผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะคุณผู้ชงโยธาพิทักษ์ค่ะขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมที่สนใจในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
call center ของเรา 029755858 นะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้ค่ะรวมถึงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะดูได้จากเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ